สวัสดีค่ะ หญิงผ้าไทยค่ะ วันนี้หญิงจะมาเอาเสื้อสวยๆ เป็นผ้าลูกไม้ค่ะคุณลูกค้าค่ะลูกไม้เนื้อดีเนื้อแน่นมาก ลูกไม้เนื้อฝรั่งเศสนะคะ จากฝรั่งเศสเลยค่ะ ซับในให้ทั้งตัว เป็นสไตล์สีออกนูดนูดสีครีม สีครีมโอวัลตินอ่อนๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณลูกค้า เวลาเราใส่จะดูลุคแบบผู้ดี ดูสวยดูหรูนะคะ ความพิเศษของเสื้อลูกไม้ตัวนี้นะคะคุณลูกค้าเขาจะปักเลื่อมนะคะ การปักเลื่อมเป็นงาน handmade กับคุณลูกค้าค่ะ ก็คือใช้มือปักเลื่อมเข้าไปในตัวเสื้อนะคะ ไม่ใช่ข้างนอกนะคะ งานปักเลื่อมจะซ่อนเข้าไปอยู่ในเนื้อผ้าเลยค่ะคุณลูกค้าทั้งชิ้นเลยนะคะ จะขึ้นแสงขึ้นไฟเวลาคุณลูกค้าออกงานนะคะระยิบระยับ แล้วก็หายห่วงว่าอย่างที่หญิงบอกไม่โปร่งแสงค่ะคุณลูกค้าค่ะ เพราะเรามีซับในให้ทั้งตัว ซับในก็จะเป็นสีเดียวกันค่ะคุณลูกค้าค่ะ ก็คือเป็นสีครีม สีนูดสีออกโอวัลตินอ่อนๆนะคะคุณลูกค้า ช่วงนี้เขาจะช่วยเก็บหน้าท้องให้นะคะ แล้วก็ช่วงคอนี่ค่ะคุณลูกค้าขาปิดให้แต่ว่าซีทูนิดหน่อยกับคุณลูกค้าช่วงนี้นี่ค่ะ แขนปิดมาถึงข้อศอก รับรองว่าจะเก็บช่วงแขนให้เราได้เป็นอย่างดีค่ะคุณลูกค้าสำหรับรุ่นนี้หญิงมีไม่มาก หญิงมีไซส์อยู่ที่ 38 40 42 ยังไงคุณลูกค้าสนใจเสื้อสวยๆ ผ้าลูกไม้ฝรั่งเศสรุ่นนี้นะคะ หญิงขายในราคาเพียง 1,450 บาท 1,450 บาทก็คือรวมส่งเคอรี่ให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ 1-2 วันถึงมือคุณลูกค้าแน่นอนค่ะ มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ยังไงโทรมาหาหญิงที่ 093-198-8013 อีกเบอร์นะคะ 087-219-5678 add ID LINE หญิงได้ทั้ง 2 เบอร์เลยนะคะ ดูค่ะคุณลูกค้ารีบโทรมาสั่งนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ